สวัสดีจ้า ต้มซั่วน้องงัวค่ะพี่น้อง กับต้มจิ้มแจ่วนี่ล่ะค่ะ น้องงัว น้องชายเพิ่นเอามาฝากค่ะ เอามาฝากหลายหลายค่ะ กินกับพี่กับน้องหลายคนอยู่จ้า ก็เอาไปต้มซะก่อนค่ะ ต้มให้เปื่อยก็ใส่เครื่องหอม ข่า ตะไคร้ ใบบักกูด มะเขือเทศนะคะ แล้วก็บักขามเปียกค่ะ อันนี้ก็สิปรุงรสไปนำค่ะ ใส่เกลือลงไปค่ะ ก็สิเป็นรสอ่านัวๆส้มๆเด้อค่ะ แล้วก็ต้มพออ่าเปื่อยเรียบร้อยอะค่ะ ส่วนที่เอาไปจิ้มแจ่วเราก็เอามาหั่นค่ะ แล้วก็ใส่แค่ต้นหอมลงไปค่ะ เพราะว่าน้ำซุปมันนัวอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าส่วนที่เอาไปซั่วก็เอาไปปรุงรสเพิ่มค่ะ ปรุงรสก็มีเกลือชูรสค่ะ แล้วก็อ่าข้าวคั่วพริกป่นนะคะ แล้วก็ผักหอมสิเป็นต้นหอมกับผักแพรวค่ะพี่น้อง ผักหอมสิใส่อย่างอื่นก็ได้เด้อค่ะ แล้วแต่มักเลยค่ะ แล้วก็เมนูน้องงัวเนี่ย ส่วนมากก็สินิยมเฮ็ดเป็นแกงอ่อมค่ะ แกงอ่อมกับซั่วนี่ล่ะจ้า แล้วก็อ่าต้มแล้วเอามาจิ้มแจ่ว บางครั้งก็สิเป็นแจ่วขมเด้อค่ะ แต่มื้อนี้อ่ากินกับแจ่วส้มค่ะพี่น้อง แซ่บแซ่บค่ะพี่น้อง ส้มๆนัวๆค่ะ แล้วก็เนื้อมันก็สิ เนื้องัวมันแซ่บอยู่แล้วเนาะ น้องงัวก็แซ่บกว่านั้นอีกค่ะพี่น้อง ค่ะเรียบร้อยค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ